การกำหนดตัวแปรนะครับใน Typescript นั้นจะแตกต่างกับ JavaScript ก็คือ Typescript นั้นจะเป็นแบบ strict type หรือว่า strict data type เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชนิดของตัวแปรได้ในภายหลัง สมมติว่าผมกำหนดตัวแปรนะครับ ชื่อว่า character ตรงนี้ผมจะให้มีค่าเท่ากับเป็น string แบบนี้นะครับ ชื่อว่า Jack จากนั้นผมบอกว่าผมจะเปลี่ยนแปลง character เนี่ยไปเป็นตัวเลขก็คือ สมมติว่ามีค่าเท่ากับ ยี่สิบ แบบนี้ ตัวนี้นะครับมันก็จะขึ้น error บอกว่า type number เนี่ย not assignable to type string ก็คือเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงจาก character ที่เป็น type แบบ string เนี่ยให้มาเป็นแบบตัวเลขหรือ number ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนตัวนี้เป็น string สมมติว่าผมเปลี่ยนชื่อเป็น Adam ตัวนี้เราก็สามารถนะครับเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นชนิดแบบ string เหมือนกัน ถัดมาสมมติว่าผมมีตัวแปรแบบตัวเลขบ้าง สมมติว่า age มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า ทีนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนนะครับ ตัวแปร age ตัวนี้ให้มีค่าเท่ากับ สมมติว่าเป็น Jack แบบนี้ สังเกตว่ามันก็ขึ้นแจ้งเตือนมาเหมือนเดิมว่าไม่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชนิดของตัวแปรได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็น สิบ ตัวนี้มันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หรือว่าถ้าเป็น boolean นะครับ boolean แบบนี้สมมติว่า var BARCODE มีค่าเท่ากับ false ทีนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนใหม่เป็น BARCODE ตัวนี้มีค่าเท่ากับ สี่สิบหก ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดตัวนี้เปลี่ยนเป็น true นะครับ อ่า ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หรือหากเราใช้ตัวแปรในฟังก์ชันนะครับ สมมติว่า var circle ผมกำหนดให้ var circle มีค่าเท่ากับนะครับ การหาหาค่าเส้นรอบวงกลมนะครับ ก็คือเราเอาความยาวของเส้นผ่าศูนย์กลางคูณด้วยพายผมจะกำหนดฟังก์ชันนี้เป็น arrow function นะครับ เราก็จะมีพารามิเตอร์ ตัวนี้ก็จะ input parameter คือเส้นผ่าศูนย์กลาง diameter นะครับ เสร็จแล้วผมก็ใส่ตัว arrow function ด้านในเราก็จะให้มัน return ค่านะครับ บอกว่า input diameter เนี่ย เราก็จะเอาไปคูณกับตัว pi ก็คือ math dot pi เสร็จแล้วผมให้มันแสดงออกมาทางคอนโซลนะครับ เป็น console dot log ทีนี้นะครับเราก็บอกว่าให้มันแสดงตัว circle แล้วเราก็ใส่ input เข้าไปสมมติว่าเป็นค่า ห้า นะครับ ผมกด Ctrl Save เราก็จะมาดูที่ตัว console กันนะครับ ตัวนี้มันก็จะได้ค่าออกมาเป็นค่า ยี่สิบสาม อันนี้ก็คือเส้นเส้นรอบวงกลม แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราลองเปลี่ยนจากเลข ห้า ตัวนี้นะครับ เป็นข้อความสมมติว่า hello กด Ctrl Save นะครับ ตัวนี้มันยังไม่ขึ้นนะครับ มันยังไม่ขึ้น error ขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่าเราไปดู นะครับในคอนโซลเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็น nan ก็คือมันแสดงข้อความ error ทีนี้วิธีการก็คือในตัว Typescript เนี่ยนะครับ ตัว input parameter เนี่ยเราสามารถกำหนดเฉพาะเจาะจงไปเลยนะครับว่าเป็นตัวแปรชนิดไหนโดย ด้านหลังเราจะใส่ colon ตามด้วยสมมติว่าถ้าเป็นชนิดแบบตัวเลขเราก็ใส่แบบ number พอเราใส่นะครับเราเฉพาะเจาะจงไปปุ๊บว่าต้องเป็น number เท่านั้น input ตัวนี้มันก็จะแสดงข้อความ error ขึ้นมา บอกว่าไอชนิดของตัวแปรนั้นไม่ถูกต้อง เราก็ต้องเปลี่ยนให้มันถูกต้องครับ ผมก็สมมติว่าเป็น เจ็ดจุดห้า กด Ctrl S อ่านะครับ มันก็สาสามารถที่จะประมวลผลออกมาได้เหมือนกัน